อีกไม่ถึง สามสิบ ปีข้างหน้าโลกเราจะมีประชากรเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดพัน ล้านคนเป็น เก้าพัน ล้านคนเลยนะครับ ดังนั้นการผลิตอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งโลกเนี่ยจึงเป็นความท้าทายอย่างมากของผู้ผลิตอาหารที่นอกจากจะต้องคิดหาวิธีผลิตอย่างไรให้เพียงพอแล้ว ยังต้องคำนึงถึงกระบวนการผลิตที่ไม่ส่งผลกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวุฒิชัยสิทธิปรีดานันท์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านพัฒนาความยั่งยืนองค์กรหน่วยงานด้านพัฒนาความยั่งยืนองค์กร บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ ครับ สวัสดีครับ คุณวุฒิชัยครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมอยากจะทราบถึงที่มาของกระบวนการสร้างความมั่นคงทางอาหารของ ซี พี เอฟ ครับ
ซี พี เอฟ ของเรานะครับในฐานะผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของโลกเรามีผู้บริโภคทั่วโลกอยู่ สี่พัน ล้านคนนะครับเราตระหนักถึงภารกิจในการสร้างความมั่นคงทางอาหารตามวิสัยทัศน์ครัวของโลกที่ยั่งยืนแล้วเรามียังมีสามเสาหลักในเรื่องของความยั่งยืนนั่นคือเรื่องของอาหารมั่นคงสังคมพึ่งตนและก็ดินน้ำป่าคงอยู่
คุณวุฒิชัยพอจะเล่าถึงกระบวนการผลิตอาหารอย่างยั่งยืนของ ซี พี เอฟ ให้เราฟังได้ไหมครับ
ความยั่งยืนของอาหารเราต้องมองกันทั้งกระบวนการนะครับนั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยเราต้องเริ่มจากการที่ได้มาซึ่งวัตถุดิบนะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเรามีการตรวจสอบย้อนกลับทั้งกระบวนการในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ยในกระบวนการผลิตของเราเราคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่ได้มาอย่างรู้คุณค่าแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งทั้งกระบวนการตรงนี้ก็เป็นการที่จะลดของเสียที่จะเป็นภาระต่อสิ่งแวดล้อมของเรานะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของการส่งเสริมการเข้าถึงอาหารโดยเฉพาะแหล่งโปรตีนและก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือสังคมในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสนับสนุนโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลแปดร้อยกว่าโรงเรียนในขณะเดียวกันเราก็ยังได้ส่งอาหารในยามวิกฤตให้กับบุคลากรทางการแพทย์สังคมชุมชนที่เดือดร้อนนะครับจากการขาดแคลนอาหารมาอย่างต่อเนื่อง
จากการดำเนินงานของ ซี พี เอฟ ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทาง ซี พี เอฟ เองคาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับสังคม กับประเทศหรือกับโลกใบนี้ยังไงบ้างครับ
เราอยากเห็นความตระหนักรู้นะครับการที่จะเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นวันนี้การดูแลในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือความหลากหลายทางชีวภาพผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับและจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่รอดร่วมกันเราสามารถช่วยกันได้นะครับแต่ขอให้ลงมือทำ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยน mindset นะครับ แล้วก็เริ่มลงมือทำกันตั้งแต่วันนี้เลย ทุกๆการกระทำครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่เล็กๆ แต่ก็จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิชัยสิทธิปรีดานันท์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ